กลับมาสู่ช่วงนี้นะครับพาคุณผู้ชมมากำหนดกลยุทธ์การลงทุนในตลาดหุ้นพร้อมๆกันนะครับเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูตลาด TFEX กันก่อนหลังจากที่เห็นเช้านี้นะครับ SET Index ไทยเริ่มกลับมายืนอยู่ในแดนบวกอีกแล้วนะครับกำหนดกลยุทธ์การลงทุนในตลาดฟิวเจอร์ได้อย่างไรบ้างเดี๋ยวไปพูดคุยพร้อมกันนะครับอยู่ในสายกับเราแล้วนะครับทางด้านกรรมการผู้จัดการสายงาน QIQP บริษัทหลักทรัพย์ไอร่าคุณนิพนธ์สุวรรณประสิทธิ์ครับสวัสดีครับคุณนิพนธ์ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับมุมมองเช้านี้สำหรับตลาด TFEX มองยังไงบ้างครับ
ตลาดเป็นกลับมาขึ้นต่อนะฮะ
ครับ
ขึ้นต่อแบบค่อยๆขึ้นนะครับ
ครับ
เป็นการขึ้นไปเพื่อจะทำท่าจบนะฮะ ท่าจบในขึ้นที่หนึ่งแล้วกันนะฮะพูดง่ายว่าขึ้นที่หนึ่งนะฮะ
ครับ
แล้วก็จะลงมาเป็นสองนะฮะตอนนี้กำลังจะทำท่าจบอยู่เพราะฉะนั้นการขึ้นไปก็จะขึ้นแบบ ไม่ค่อยมีวอลุ่มเท่าไหร่นะฮะ ตัว U นะครับแนวรับแรกก็891เลยนะฮะ
ครับ
แนวรับที่สองก็จะเป็น887นะฮะ ส่วนแนวต้านของ ตัว U ก็จะเป็น896นะครับ
896 นะครับ
กับ 898นะฮะ
ครับ
วันนี้จะเทรดค่อนข้างที่จะแคบนะครับเป็นย่อลองนะฮะ
ย่อลองนะครับ
เป็นย่อลองนะครับส่วนคนที่ลองมาจากข้างล่างก็รอนะครับ
ครับ
รอที่ปิด position หนึ่งครั้งนะครับ
ครับ
เป็นลองครับยังเป็นขึ้นอยู่นะฮะตลาดยังขึ้นต่อไปได้เรื่อยๆนะฮะ
ยังเป็นขึ้นอยู่นะครับ ครับ ฉะนั้นต้องดูแนวต้านที่คุณนิพนธ์บอกคือ896กับ898ถูกไหมฮะ
คงผ่านในที่สุดนะฮะ
ครับ
คงผ่านในที่สุดแต่ผ่านไปแล้วเนี่ยคงไปได้ไม่ได้ไกลมากนะครับ อาจจะเป็น915 917แต่แถวนั้นแล้วก็จะ correction ครั้งหนึ่ง
ครับ
correction ใหญ่นะฮะอาจจะลงได้ 30-50 จุดนะฮะ แสดงว่าตัวนี้กำลังไต่ขึ้นไปเพื่อจะทำการจบขาขึ้นขึ้นหนึ่งนะฮะ
ครับ ครับ
ก่อนปรับฐานใหญ่นะฮะแล้วก็จะขึ้นต่ออีกระลอกหนึ่งนะฮะ
ครับ ครับ คุณนิพนธ์คาดว่าใช้เวลานานไหมฮะ
ก็เป็น กลยุทธ์ก็เลยต้องเป็นรองไว้นะฮะ
ครับ นานไหมครับคุณนิพนธ์ครับสำหรับการที่จะขึ้นไปถึงแถวๆประมาณ915 917ฮะ
ให้เวลาประมาณสัก7 วันนะ7 วันทำการ
ประมาณสักสัปดาห์ครับ
อ๋อไม่ถึงว่าทะลุ ประมาณ7 วันทำการ
7 วันทำการนะครับ
ประมาณ นะครับจะไม่ค่อยขึ้นแล้วหุ้นก็จะเป็นหุ้นที่ขึ้นจะเป็นหุ้นตัวขนาดเล็กนะฮะ
ครับ
ขนาดกลางที่ขึ้นนะครับหุ้นขนาดใหญ่จะค่อนข้างที่จะ
ครับ
ลดความสำคัญลงไปนะครับ
ฉะนั้นรอบใหญ่ในช่วงระยะสั้นยังคงเป็นรองอยู่นะครับ
เป็นรองอยู่ครับ
ครับ
Stop Loss ดูที่877นะฮะ
ครับ877นะครับในจุด Stop Loss นะครับ
877 นะไม่ใช่887นะฮะ 877นะ
877นะครับ
Stop Loss ใกล้ไม่ได้นะฮะใกล้แล้วโดนนะฮะ
ครับ
นะครับ Stop Loss อยู่ไกลพอสมควรนะฮะเชื่อมั่นนะครับเป็นรองอยู่นะครับ
ครับ ครับ ยังเป็นรองอยู่นะครับ
ส่วนคนที่ short มาก็คง มีเรา short กันมาเยอะนะฮะ
ครับ
ก็ต้องดูแล้วกันนะฮะว่าต้องทำยังไงนะครับ
ครับ
พอยังขึ้นไปจากตรงนี้ประมาณสัก20 จุดนะฮะ
ได้ครับขอบพระคุณมากนะครับคุณนิพนธ์ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ ไปมุมมองบรรยากาศตลาดหุ้นไทยกันต่อนะครับหลังจากที่เปิดมาช่วงเช้าตอนนี้ยังคงยืนในแดนบวกได้ 8.60 จุดอยู่ที่ระดับ 1,381.05 จุดนะครับกำหนดกลยุทธ์การลงทุนบรรยากาศในตลาดหุ้นช่วงนี้ยังไงดีแล้วก็ปัจจัยไหนที่ยังคงต้องติดตามอยู่เดี๋ยวพูดคุยในรายการพร้อมกันนะครับกับทางด้านนักวิเคราะห์เทคนิคตราสารทุนและตราสารอนุพันธ์บริษัทหลักทรัพย์ CIMB ครับคุณธีรศักดิ์ธนวรากุลครับสวัสดีครับคุณธีรศักดิ์ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
กลับมาขึ้นยืน อยู่ในระดับแดนบวกได้แล้ว
ครับผม
มองมุมมองยังไงต่อครับคุณธีรศักดิ์ครับ
ในแง่ของภาพทางเทคนิคนะครับการทะลุการทดสอบแนวต้านสำคัญนะครับที่ 1,380 ตรงนี้นะครับถ้าเบรกขึ้นไปได้เนี่ยจะเป็นสัญญาณในแง่ของการ
ครับ
follow buy นะครับแล้วก็ตลาดเนี่ยจะกลับขึ้นมาเคลื่อนไหวเหนือระดับ
ครับ
1,400 จุดอีกครั้งหนึ่งนะครับโดยที่ เรายังคงมองว่าการฟื้นตัวนะครับในตัวของ Set Index เนี่ยในช่วงเดือนนี้นะครับมีโอกาสเหมือนกันนะครับที่
ครับ
Set Index เนี่ยจะได้ลุ้นการขึ้นไปทดสอบ แนวต้านสำคัญ 1,470 จุด
โอ้
นะครับ
ครับ
แต่ว่าอย่างโอกาสที่จะเกิดขึ้นค่อนข้างสูงเนี่ยเราประเมินไว้ประมาณ 1,440 นะครับที่ตลาดเนี่ยน่าจะมีโอกาสขึ้นไปทดสอบได้นะครับโดยที่ต้านสำคัญจะอยู่ที่
ครับ
1,470 นะครับ
ต้านสำคัญอยู่ 1470 แต่โอกาสจะขึ้นไปทดสอบได้ 1,440
โอกาสสูงมากนะครับ
ครับ
ในแง่ของการ ขึ้นในรอบนี้นะครับถ้าเราย้อนกลับไปในช่วงปี 2013 นะครับตลาดหุ้นเนี่ยก็มีการลงแรงๆเหมือนกัน
ครับ
นะครับในช่วงเดือนสิงหาคมนะครับจากระดับประมาณ 1,450 จุด
ครับ
นะครับลงไปทำโลที่ 1,260 นะครับ แล้วก็ลงไปทำโลเนี่ยข้อดีของเขาก็คือลงไปทำโลช่วงปลายเดือนสิงหาด้วย
ครับ ครับ
นะครับก่อนที่จะมีการฟื้นตัวนะครับอย่างรุนแรงในช่วงเดือนกันยา
ฟื้นตัว
ก็คือ
อันนี้ถือว่าเป็นสถิติไหมครับคุณธีรศักดิ์ครับ
ไม่ใช่สถิติครับเขาเรียกว่าเป็นการซ้ำรอย
อ๋อ
นะครับเป็นการซ้ำรอยกับ
ครับ ซ้ำรอย
ในแง่ของ time frame ที่เคยเกิดขึ้นในอดีตนะครับซึ่งรอบนี้ตลาดหุ้นไทยก็ลงแรงเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็เริ่มมีสัญญาณการดีดตัวหลังจากลงไปทำโลนะครับในช่วงปลายเดือนสิงหาคมนะครับพอเราเอาในแง่ของการเคลื่อนไหวนะครับมาทาบรอยนะครับตั้งแต่ช่วงต้นปีที่ผ่านมานะครับ
ครับ ครับ ครับ
Set Index มีความน่าสนใจก็คือถ้ารอบนี้นะครับตลาดจบ bottom จริงนะครับจะมีโอกาสฟื้นตัวนะครับในช่วงเดือนกันยาแล้วก็การดีดตัวเนี่ยน่าจะคาดหวังการขยับขึ้นได้อย่างน้อยๆก็น่าจะมี100หรือ200จุด
100 ถึง 200 จุดก็น่าจะไปอยู่แถวๆเกือบๆ
ใช่ครับ
1,500 ไหมฮะ
ก็ประมาณ
1,400 ปลาย
1,480 แถวๆนั้นนะครับซึ่งในแง่ของภาพทางเทคนิคเนี่ย
ๆครับ
ถ้าเราดูจากสิ่งที่เคยเกิดขึ้นในอดีตนะครับช่วงปี
ครับ
2013 นะครับที่มีการลงแรงนะครับตลาดก็สามารถกลับขึ้นไปเรียกว่าทดสอบแนวต้านสำคัญได้นะครับในรอบนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับเราก็คาดหวังว่าตลาดอย่างน้อยๆน่าจะกลับขึ้นไป
ครับ
1,440 หรือ 1,450 นะครับแล้วก็ถ้ามีปัจจัยบวกจริงๆเข้ามาต่อเนื่องเนี่ยอาจจะได้ถึง
ครับ
1,500 แต่ว่าตรงนั้นเรายังไม่มองเพราะว่า
ครับ
1470 กับ 1480 เนี่ยเป็นต้านหลักในแง่ของการดีดตัวขึ้นไปในรอบนี้นะครับจะเป็น
ครับ
จุดในแง่ของการลดพอร์ตก่อนนะครับเพื่อดูว่าตลาดเนี่ยมีการตอบรับในเชิงบวกหรือไม่นะครับผม
ครับ 1470ถ้าหากว่าจับจังหวะขึ้นไปเป็นลักษณะของการลดพอนก่อนในช่วงนี้
ลดพอร์ตก่อนใช่ครับเพียงแต่ว่าโอกาสที่จะถึงจริงนะครับแล้วก็มีโอกาสค่อนข้างสูงเนี่ยเรามอง
ครับ
1,440 ใช่ครับ
440ฉะนั้นโอกาสที่ปรับย่อลงไปในช่วงที่ผ่านมาแถวๆประมาณ 1,298 ถ้าผมจำไม่ผิดอันนั้นถือว่าเป็นจุดต่ำสุดไปแล้วยังธีรศักดิ์ครับ
ครับ ก็ เราประเมินว่าอาจจะเป็นจุดต่ำสุดในแง่ของรอบนะครับผม
ครับ
ทีนี้เรามีเครื่องมือตัวหนึ่งนะครับที่อาจจะไม่ได้ใช้มาตั้งแต่ช่วงต้นปีนะครับหลังจากที่ตลาดเนี่ยมันเริ่มลักษณะของการลงแรงๆนะครับปรากฏว่า
ครับ
ตัวของเครื่องมือนะครับ moving เส้นค่าเฉลี่ยแบบ enveloper นะครับก็คือกรอบการเคลื่อนไหวนะครับของ
ครับ
Set Index เนี่ยโดยที่เราใช้ในแง่ของเปอร์เซ็นต์นะครับระดับ 10% นะครับของเส้นค่าเฉลี่ย 200 วัน ปรากฏว่าถ้าเราย้อนกลับไปในช่วง 5 ปีที่ผ่านมานะครับเมื่อ Set Index มีการลงมาทดสอบรับสำคัญนะครับประมาณบวกลบก็คือลบ
ครับ
10% นะครับหรือต่ำกว่านั้นเนี่ยตลาดจะมีการดีดตัวเกิดขึ้น
อืม ครับ
นะครับซึ่งในรอบนี้นะครับตัวของ Set Index เองก็ลงมานะครับลึกกว่าระดับ 10% ของเส้นค่าเฉลี่ย 200 วันนะครับ
ครับ
คาดหวังอะไรนะครับเราคาดหวังว่าอย่างน้อยๆนะครับสิ่งที่น่าจะเกิดขึ้นก็คือการฟื้นตัวนะครับของ Set Index เนี่ยน่าจะมีโอกาสเกิดขึ้นนะครับแล้วก็เส้นค่าเฉลี่ย
ครับ
200 วันของ Set Index นะครับอยู่ที่ 1,500 จุดครับ
ครับฉะนั้นถ้าหลุดลงมานี่เฉลี่ยในการ rebound กลับขึ้นไปนี่แรงไหมครับ
ก็ในแง่ของการดีดตัวนะครับอย่างน้อยๆเราน่าจะเห็นการขยับขึ้นไปทดสอบแนวต้านนะครับที่เส้นค่าเฉลี่ย 200 วัน แล้วก็พิจารณาอีกครั้งหนึ่งว่าตลาดเนี่ยจะเลือกที่จะขึ้นเหนือเส้น
ครับ
200 วันเนี่ยได้หรือเปล่านะครับแต่ในเบื้องต้นลุ้นขึ้นไปทดสอบ
ครับ
1,500 ก่อนนะครับซึ่งเราคิดว่าน่าจะมีโอกาสแล้วก็แนวรับสำคัญนะครับที่ประมาณ
ครับ
1,360 นะครับถ้าย่อลงมาอีกครั้งหนึ่งดูเป็นจังหวะในการเข้าซื้อครับผม
ครับ 1360เป็นจังหวะในการเข้าซื้อถ้าหากว่ามีการปรับย่อลงมานะครับฉะนั้นปัจจัยที่ช่วงนี้หลายคนน่าจะต้องเริ่มกังวล
ใช่ครับ ครับผม ครับในแง่ของตัวปัจจัยนะครับสิ่งที่ต้องระวังนะครับก็คือในเรื่องของตัวราคาน้ำมันนะครับที่เริ่มมีสัญญาณการดีดตัวหลังจากลงไปทดสอบแนวรับนะครับที่ประมาณ
ครับ ครับ อืม ครับ
38 นะครับซึ่งเป็นบอททอมในแง่ของภาพระยะยาวนะครับ
ครับ
แต่การดีดตัวของราคาน้ำมันในรอบนี้เนี่ยนะครับถ้าเรา ดูจากประวัติศาสตร์ในแง่ของราคาน้ำมันนะครับซึ่ง
ครับ
เมื่อวานนี้เราตัวของ CIMB เรานะครับมีการออก paper นะครับซึ่งเป็นการเปรียบเทียบนะครับในแง่ของตัว
ครับ
ทิศทางราคาน้ำมันกับหุ้นที่ได้ประโยชน์แล้วก็เสียประโยชน์นะครับปรากฏว่าในแง่ของประวัติศาสตร์นะครับตั้งแต่สมัยปี
ครับ
1,950 เลย
โอ้โหไปไกลมาก
นะครับ แล้วนักวิเคราะห์ของเรานะครับทำในแง่ของประวัติศาสตร์ราคาน้ำมันเนี่ยเอามาให้ดูนะครับปรากฏว่า
<laughs> ครับ ครับ
ทิศทางของราคาน้ำมันในรอบนี้เนี่ยถูกกดดันจากเรื่องของตัวการเพิ่มปริมาณการผลิตนะครับของซาอุนะครับซึ่งในแง่ของการดีดตัวของราคาน้ำมันในรอบนี้นะครับค่อนข้างจำกัดนะครับก็คือการดีดตัวเนี่ยไม่น่าจะเกิน60เหรียญนะครับ
ครับ ถ้าดีดกลับมารอบนี้ไม่น่าจะเกิน60เหรียญ
ใช่ครับ
ครับ
ถ้ายังในแง่ของตัวซาอุยังมีการคงในแง่ของการเพิ่มกำลังการผลิตนะครับแล้วก็ตัวของ
ครับ
oil shale ในอเมริกาเนี่ยถ้ามีการขยับขึ้นมาแรงๆในเรื่องตัวของหัวขุดเจาะเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นทิศทางราคาน้ำมันในรอบนี้นะครับเราประเมินว่ามีโอกาสเหมือนกันที่จะมีการดีดตัวเกิดขึ้นแต่ปัญหาคือการขึ้นไปนะครับอาจจะได้แค่ประมาณ
ครับ
58-60 แล้วก็จะมีการปรับฐานอีกสักรอบหนึ่งนะครับเพื่อดูว่าในแง่ของตัวปัจจัยพื้นฐานของตัวราคาน้ำมันเองเนี่ยมีการเพิ่มกำลังการผลิตหรือไม่หรือว่าในเรื่องของตัวการ
ครับ ครับ
ใช้นะครับในแง่ของ
ครับ
demand เนี่ยมีการเพิ่มขึ้นหรือเปล่าเมื่อราคาน้ำมันเนี่ยปรับตัวลดลงนะครับเพราะฉะนั้นตัวของราคาน้ำมันที่มีการดีดตัวในรอบนี้เนี่ยเราเชื่อว่าการดีดตัวยังมีโอกาสเกิดขึ้นนะครับเพียงแต่ว่าการดีดตัวเนี่ยจะไม่ผ่านแนวต้านแถวๆ60เหรียญ
ครับ ครับ ครับ
นะครับแถวๆนั้นนะครับผม
ไม่น่าจะผ่านแนวต้านของ60เหรียญแต่ว่าการแกว่งตัวของน้ำมันนี่ค่อนข้างผันผวนพอสมควรนะในช่วงที่ผ่านมา
ก็เรากลับมองว่าในแง่ของตัวจุดต่ำนะครับที่ประมาณ38หรือ40เหรียญเนี่ยน่าจะเป็น
ครับ
bottom ไปแล้วนะครับแล้วก็คาดหวังการขยับขึ้นนะครับในรอบถัดไปเพียงแต่ว่าการขึ้นของราคาน้ำมันเนี่ยเกิน60เหรียญเนี่ยน่าจะยากนะครับเพราะฉะนั้นตัวที่ได้ประโยชน์กับเสียประโยชน์นะครับเรามาดูในตัวที่เสียประโยชน์ก่อนนะครับซึ่งเป็นหุ้นขนาดใหญ่นะครับก็คือตัวของปตท.สผ.กับปตท.นะครับที่เป็นผู้เสียประโยชน์เนื่องจากทิศทางราคาน้ำมันเนี่ยน่าจะอยู่ในระดับที่ค่อนข้างต่ำนะครับ
อ๋อ ครับ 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 อา ได้ครับ ครับ ครับ ครับ
สผ.ถ้าเราดูจากชาร์ตทางเทคนิคนะครับในอดีตเนี่ยแนวรับที่ประมาณ100นะครับเคยมีการดีดตัวที่แนวรับสำคัญกลับขึ้นไปทดสอบ120นะครับซึ่งตรงนั้นเนี่ยเราก็คิดว่าตลาดเนี่ยน่าจะกลับขึ้นมาแถวแถว
ครับ ครับ
1,000 โทษครับประมาณ140นะครับแต่ปรากฏว่าในแง่ของราคาน้ำมันเนี่ยมีการทำนิวโลนะครับเพราะฉะนั้นตัวของสผ.ในรอบนี้นะครับถ้ามีการดีดตัวเกิดขึ้นนะครับให้ดูแนวต้านที่บริเวณ
ครับ
95 ถึง 97 นะครับ
ครับ
ถ้าในแง่ของต้นทุนที่มีประมาณ 105 ถึง 100 นะครับสำหรับคนที่ติดอยู่ผมคิดว่าตรงนั้นเนี่ยจะเป็นจังหวะสำหรับการ
ครับ
short against port ออกมาก่อน
อ๋อ
นะครับถ้านับตัวของสผ.มีการดีดตัวในภาพใหญ่เกิดขึ้น
ครับ ครับ
95 ถึง 97 short against port ออกมาแล้วก็ลงมารับคืนด้านล่างนะครับเพราะว่าในแง่ของการดีดตัวของตัวสผ.เนี่ยแนวต้านสำคัญนะครับที่
ครับ
95 เนี่ยน่าจะผ่านขึ้นไปยากแล้วก็มีโอกาสที่จะ
ครับ
ย่อลงมาอีกสักรอบหนึ่งเพราะฉะนั้นถ้าดีดกลับขึ้นไปได้จริงนะครับ
ครับ
95 ถึง 97 ขายก่อนแล้วก็ลงมารับคืนด้านล่าง
ครับ ครับอย่างราคาล่าสุดประมาณ75บาทตอนนี้
ครับ
สามารถรับเพื่อการ rebound กลับขึ้นไปแถวๆบริเวณนั้นได้ไหมฮะ
ในแง่ของแนวรับนะครับถ้านักลงทุนติดอยู่ประมาณต้นทุนสัก100หรือว่า120นะครับผมคิดว่าตรงนี้เนี่ย
ครับ ครับ
downside มีน้อยแล้วนะครับคาดหวังการดีดกลับขึ้นไปเหนือ90เนี่ยยังมีโอกาสเพราะนั้นดูเป็นจังหวะถัวเฉลี่ยได้นะครับแล้วก็ต้านแรกจะอยู่ที่85นะครับถ้าเบรกได้ก็90กับ95เป็นจังหวะในการลดพอร์ตนะครับสำหรับตัวของสผ.นะครับ
ครับ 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 ไปดูปตท.กันบ้างครับ
ปตท.นะครับอาจจะเป็นลักษณะของการ sideway ออกด้านข้างนะครับแล้วก็ข้อดีของเขานะครับในตัวสผ.เนี่ยในตัวปตท.ก็คือลงมาทดสอบรับสำคัญนะครับแล้วก็ถ้าย้อนกลับไปในอดีตนะครับปตท.เคยมีการลงแรงๆเหมือนกันนะครับแล้วก็เป็น
ครับ ครับ
panic sell นะครับปรากฏว่ามีการดีดกลับเกิดขึ้นแล้วก็ค่อนข้างดีเพราะนั้นตัวของปตท.นะครับถ้าเทียบกับสิ่งที่เคยเกิดขึ้นในอดีตเราคิดว่าปตท.ในรอบนี้น่าจะมีโอกาสดีดตัวแรงๆให้เราเห็นนะครับแล้วก็แนวต้านนะครับอาจจะได้ถึงประมาณ295หรือว่า300 นะครับแต่ปตท.เป็นกลุ่มที่เสียประโยชน์
ครับ ครับ อืม
นะครับเพราะฉะนั้นถ้ามีการดีดตัวเข้าใกล้ระดับ300อาจจะเป็นจังหวะในการ
ครับ
ลดพอร์ตออกมาก่อนนะครับแล้วก็ลงมารับคืนในจังหวะที่มีการอ่อนตัวสำหรับตัวของปตท.นะครับ
ครับฉะนั้นที่เรายังคุยอยู่นี้คือในกลุ่มของพลังงานที่เป็นกลุ่มเสียประโยชน์
ใช่ครับ
ก็จะเห็นการ rebound ในช่วงสั้นหากว่า rebound กลับขึ้นไปก็คือให้เป็นจังหวะในเรื่องของ short
การลดพอร์ตแล้วก็ลงมารับคืนด้านล่างนะครับเพราะว่าผมเข้าใจว่าในแง่ของภาพที่ผ่านมาเนี่ยผมก็เคยดูหุ้นปตท.กับสผ.เนี่ยในเชิงบวกนะครับเพราะว่าตัวของราคาน้ำมันเนี่ยน่าจะมีโอกาสดีดกลับขึ้นไปแต่ปรากฏว่าในแง่ของตัว
ลดพอร์ตลง ครับ ครับ
fundamental จริงเนี่ยมันค่อนข้างยากนะครับในแง่ของการขึ้นไประดับ70หรือว่า 80เหรียญนะครับเพราะฉะนั้นปตท.กับสผ.ที่มีการ
ครับ ครับ
panic sell ลงมาในรอบนี้เนี่ยถ้ามีการดีดตัวขึ้นนะครับใกล้ๆทุนหรือว่าขาดทุนนิดหน่อยผมคิดว่าเป็นจังหวะของการลดพอร์ตแล้วก็ลงมารับคืนด้านล่างน่าจะเป็นจังหวะที่ดีกว่า
ครับ ครับ ครับไปดูกลุ่มที่ได้ประโยชน์บ้างครับคุณธีรศักดิ์ครับ
นะครับ ครับก็คือตัวของ TOP กับ PTTGC นะครับที่เป็นผู้ผลิตใน
ครับ
ขั้นปลายนะครับซึ่งตัวของ
อืม
TOP นะครับในแง่ของการขึ้นมาในรอบนี้เนี่ยเป็นลักษณะของการย่อลงไปทดสอบ low เดิมแล้วก็มีการดีดกลับนะครับในแง่ของตัว
ครับ
TOP นะครับภาพทางเทคนิคเนี่ยเราเชื่อว่าอย่างน้อยๆตัวของ TOP นะครับที่กำลังทดสอบแนวต้านของเส้น200วันนะครับที่ประมาณ50เนี่ยน่าจะมีโอกาส rebound นะครับหรือว่าฟื้นตัวอย่างน้อยๆน่าจะขึ้นไปทดสอบแนวต้านที่55นะครับแล้วก็คาดหวังการขยับขึ้นไปทดสอบระดับ60เลย
ครับ ครับ
นะครับเพราะว่าเป็นกลุ่มที่ได้ประโยชน์ในเรื่องของตัวราคาน้ำมันที่อาจจะเคลื่อนไหวในระดับต่ำแต่ว่าตัวของค่าการกลั่นเนี่ยจะได้ประโยชน์ครับผม
ครับ ครับ PTTGC ครับ
ครับสำหรับ GC นะครับ ราคาหุ้นที่มีการดีดตัวขึ้นไปทดสอบแนวต้านที่ 60 นะครับแล้วก็มีการย่อตัวลงมาเนี่ยเป็นเรื่องของการรับข่าวในเรื่องของการซื้อคืนหุ้นนะครับซึ่งสัดส่วนเนี่ยอาจจะไม่เยอะนะครับเพียงแต่ว่าในแง่ของตัว
ครับ
GC เนี่ยข้อดีของเขาก็คือเป็นกลุ่มที่ได้ประโยชน์นะครับเพราะฉะนั้นถ้ามีการย่อตัวลงมาทดสอบแนวรับที่บริเวณ 54 หรือว่า 55 นะครับในช่วงสั้นเนี่ยเราคิดว่าเป็นจังหวะ
ครับ
เข้าซื้อ
54-55 เป็นจังหวะเข้าซื้อนะครับ
ใช่ครับแล้วก็แนวต้านแรกนะครับให้ดูที่ 60 นะครับถ้าเบรกขึ้นไปได้เนี่ยก็จะมีโอกาสขึ้นต่อนะครับทดสอบแนวต้านที่ประมาณ
ครับ
65 นะครับสำหรับตัวของ PTTGC ครับผม
ราคาหน้ากระดานล่าสุด 57.75 อาจจะต้องรอจังหวะ
ก็อาจจะรอย่อนะครับในช่วงที่อ่อนตัวสักนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าราคาน้ำมันเนี่ยยังมีโอกาสที่จะดีดตัวต่อเนื่องในช่วงสั้นเพียงแต่ว่าภาพในระยะยาวนะครับโอกาสที่จะขึ้นมาเหนือ
ย่อก่อน ครับ ครับ
60 เนี่ยถ้า ซาอุยังมีการเรียกว่ายังไม่ลดกำลังการผลิตนะครับในแง่ของตัวราคาน้ำมันเนี่ยโอกาสที่ราคาน้ำมันจะกลับขึ้นมาเหนือ
ครับ ครับ
60 แล้วก็ขึ้นไป
ครับ
70 หรือ 80 เหรียญเนี่ยน่าจะยากมากๆครับผม
ครับดูจากเรื่องของราคาน้ำมันที่อยู่ในกลุ่มที่น่าสนใจแล้วนะครับมีทั้งกลุ่มที่เสียประโยชน์และก็ได้ประโยชน์
ครับ
ถ้ามาดูบรรยากาศในปัจจุบันปัจจัยไหนที่ยังคงให้เห็นตลาดหุ้นเรายังสามารถไปได้ไปอยู่ใน Big Cap ไหมฮะหรือว่ายังอยู่กลุ่ม Mid Cap
สำหรับในช่วงนี้นะครับผมคิดว่าอยู่ที่ในแง่ของตัว Big Cap นะครับยังเป็น
ครับ
lead อยู่นะครับเพราะว่าในแง่ของภาพตอนนี้เนี่ยผมเชื่อว่านักลงทุนนะครับอย่างน้อยๆเริ่มมีสัญญาณตอบรับในเชิงบวกกับเรื่องของการปรับครม.นะครับโดยเฉพาะทีมเศรษฐกิจนะครับแล้วก็ตลาดเนี่ยเริ่มมีทิศทางที่แข็งแรงกว่าภูมิภาคนะครับถ้าสมมุติว่าในแง่ของตัวสัปดาห์หน้านะครับเฟดมีความชัดเจนในเรื่องของการขึ้นดอกเบี้ยครั้งเดียวหรือว่าเป็นลักษณะของการชะลอไปขึ้นปลายปีนะครับจะเป็นสัญญาณที่ตลาดเนี่ยจะกลับมาคึกคักอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เรา
ครับ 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 ไม่ใช่เฉพาะของเราด้วย
ใช่ครับเป็นในแง่ของภาพของตลาดโลกนะครับแต่ข้อดีของเราก็คือเริ่มมีความแข็งแกร่งกว่าทิศทางตลาดนะครับเพราะว่าด้วยเรื่องของความเชื่อมั่นนะครับภายในประเทศที่เริ่มดีขึ้นนะครับแต่ยังไม่ถึงกับดีมากนะครับแต่อย่างน้อยก็คือปัจจัยลบเนี่ยเริ่มลดลงไปแล้วนะครับแล้วก็ถ้ามีปัจจัยในแง่ของปัจจัยในเชิงบวกเข้ามาช่วยเนี่ยผมคิดว่าตลาดหุ้นไทยที่ย่ำแย่กว่าทิศทางตลาดหุ้นในทั่วโลกเนี่ยในช่วงที่ผ่านมาน่าจะกลับมาเป็นแข็งแกร่งกว่าทิศทางตลาดในรอบนี้ครับผม
ทั่วโลก ครับ ครับ อืม ครับ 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 CIMB ประเมินยังไงบ้างครับสำหรับมาตรการในเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจ
ในแง่ของตัวมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจอาจจะต้องรอความชัดเจนอีกสักนิดนึงนะครับเพราะว่าในแง่ของตอนนี้เนี่ยตัวของปัจจัยพื้นฐานเองนะครับจากตัวเลขไตรมาสที่
ครับ ครับ
2 ที่ประกาศไปเนี่ยเรามีการ downgrade นะครับในเรื่องของตัว
ครับ
target ของ Set Index นะครับเนื่องจากความเสี่ยงที่เกิดขึ้นในรอบที่ผ่านมาเนี่ยเนื่องจากปัจจัยลบเยอะมากๆจริงๆนะครับเลยมีการ discount ตัวของ target ของ Set Index เนี่ยลงไปอยู่ที่ประมาณ
ครับ
1,350 นะครับโดยการ
ครับ
discount จากค่าเฉลี่ยในอดีตประมาณ 10% ถ้าสมมติว่าปัจจัยลบในอดีตหายไปจริงนะครับ
ครับ
บวกเพิ่มเข้าไปประมาณ 10% จาก 1,350 ผมคิดว่าตลาดเนี่ยน่าจะกลับมาได้ประมาณ 1,480 ก็มีโอกาสเกิดขึ้นครับ
ก็ยังมีโอกาสเกิดขึ้นนะครับขออนุญาตดู5อันดับหลักทรัพย์ที่มีการซื้อขายสูงสุดในช่วงเช้านี้เล็กน้อยนะครับจัสมินครับอันดับ1ครับเนื้อสับประเมินยังไงบ้างครับ
ใช่ครับ ครับ สำหรับตัวของแจ๊สนะครับในแง่ของภาพทางเทคนิคนะครับ
ครับ
ตัวของแจ๊สเนี่ยเริ่มเห็นสัญญาณในเชิงบวกนะครับหลังจากกลับขึ้นมานะครับทดสอบแนวต้านที่
ครับ
5.50 บาทแล้วก็มีการทำ new high ในระยะสั้นเนี่ยได้นะครับภาพของการเคลื่อนไหวของตัวแจ๊สนะครับยังมีโอกาสนะครับขึ้นไปทดสอบแนวต้านที่
ครับ
6 บาทถึง
ครับ
6.20 นะครับแต่ถ้าขึ้นไปตรงนั้นจริงเราคิดว่าอาจจะเป็นจังหวะของการขายทำกำไรก่อนในระยะสั้นนะครับแล้วก็ไปลุ้นว่าตัวของแจ๊สเนี่ยจะได้ในเรื่องของการประมูล
ครับ
4G เนี่ยหรือเปล่านะครับเรากลับมี
ครับ
ไอเดียอีกอย่างหนึ่งนะครับถ้าสมมุติว่าตัวของแจ๊สเนี่ย
ครับ
ประมูลไม่ได้นะครับเพราะว่า lead จริงๆในรอบนี้เนี่ย2 license ก็คือ DTAC กับ Advance เนี่ยน่าจะได้ไปถ้าแจ๊สไม่ได้จริงเงินที่กันเอาไว้ในเรื่องของการเข้าประมูลถ้าไม่ได้ผมคิดว่าอาจจะกลับเข้ามาในแง่ของการจ่ายปันผลพิเศษหรือว่าอาจจะเป็นในเรื่องของการซื้อหุ้นคืนอีกครั้งหนึ่งก็มีโอกาสเกิดขึ้นนะครับเพียงแต่ว่าตอนนี้นะครับในช่วงสั้นอาจจะลุ้นการขึ้นไปทดสอบ
ครับ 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 ครับ
6 บาทถึง 6.20 ก่อนแล้วก็ดูในเรื่องของการประมูล 4G สำหรับตัวของแจ๊สครับซึ่งทิศทางน่าจะเป็นในเชิงบวกในระยะสั้นต่อเนื่องครับผม
ของ Jazz ครับขออีกหนึ่งตัวครับตัวใหญ่ AOT ครับ
สำหรับตัวของ AOT นะครับในแง่ของการฟื้นตัวในรอบนี้นะครับยังมองเป็นลักษณะของการ
ครับ
rebound อยู่นะครับเพราะว่าการหลุดเส้นค่าเฉลี่ย 200 วันนะครับแล้วก็มีการ rebound กลับขึ้นไปก่อนที่จะถูกขายลงมาอย่างรุนแรงในช่วงที่มีการระเบิดเนี่ย
ครับ
AOT นะครับมีแนวต้านอยู่ที่ 280 กับ 290 นะครับในแง่ของการดีดตัวในช่วงสั้นถ้าขึ้นไปทดสอบผมคิดว่าตรงนั้นเป็นจังหวะของการลดพอร์ตออกมาก่อนนะครับเพราะว่าในแง่ของ
ครับ
sentiment ตอนนี้ของ AOT เนี่ยภาพเป็น sideway down นะครับในกรอบระยะยาวเพราะนั้นการดีดตัวขึ้นไปแรงๆนะครับ280
ครับ
หรือ 290 ถ้าเห็นดูเป็นจังหวะของการขายแล้วเดี๋ยวลงมารับคืนด้านล่างยังมีโอกาสรับคืนได้ครับผม
ได้ครับนี่ก็เป็นการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนนะครับจากบริษัทหลักทรัพย์ CIMB นะครับวันนี้ต้องขอบพระคุณนะครับทางด้านคุณธีรศักดิ์ธนวรากุลนะครับนักวิเคราะห์เทคนิคตราสารทุนและตราสารอนุพันธ์จากบริษัทหลักทรัพย์ CIMB ครับขอบพระคุณครับ
สวัสดีครับ
เอาละครับเดี๋ยวช่วงนี้ไปพักกันก่อนสักครู่นะครับช่วงหน้ากลับมาติดตาม Super Trader Thailand Season 2 กันต่อครับ